สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน New Hunter
ฮัลโหลครับ
นี่ครับ New Hunter นะครับ วันนี้มานี่ครับ ม่อนภูคำนะครับ นักล่าหน้าใหม่นะครับ วันนี้ นี่ครับ พื้นที่ปลูกมันเรียบร้อยแล้วครับ เป็นสวนมันเรียบร้อยแล้ว มาพร้อมนี่ครับ ทีมงานครับ ป่าย้ายแล้วก็ไอ้ลูกชายตัวเล็ก ไอ้ดื้อครับไอ้ดื้อตอนนี้ พามาออกงาน เด็กใหม่ครับตอนนี้ นะครับ ตอนนี้โอ้โห เป็นสวนมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง วัด สองข้าง ไปบ้านเลย มันถึงมันเลยไง มันถึงมันอ่ะกวดข้างอ่ะ ไป นะครับตอนนี้ ไม่รู้เราจะเจอชิ้นแรกหรือเปล่าครับ ต้องลุ้นครับวันนี้ ชิ้นแรกเราจะเจอหรือเปล่าโอ้โหวันนี้วิว แดดร้อนมากเลยครับแดดร้อนมากเลยวันนี้นะครับ บอกลูกชายบอกใส่หมวกไม่ยอมใส่ ครับร้อน ก่อน เดี๋ยวครับดูครับ ดูครับไม่รู้อะไรนะครับชิ้นที่สอง เราเจอแล้วครับ นี่ครับตรงใต้นี่แหละครับ
นี่ที่สอง
โอ้ยปอลูกปืนมาทำไม
เห็น
เอาไปไว้ปอลูกปืน
เป็นอันนี้นะ หัวเล็กตัวนี้
เฮ้ย ครับอะไรครับชิ้นต่อไปแล้วคืออะไรครับ เฮ้ยเป็นอะไรครับนี่
เป็นเล็กอย่าง
เฮ้ยยังไม่รู้ครับ เรายังไม่รู้เลยครับชิ้นต่อไป
เป็นน็อต
คืออะไรครับ
เป็นน็อต
น็อต หรือเปล่าหรือว่าอะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเรากลับไปล้างดูที่บ้านครับ มาครับ ชิ้นที่สามไม่รู้อะไรครับ ไม่รู้อะไรครับตอนนี้ ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ ดูมันติดเยอะๆ มาจะไปรื้อของมัน นี่ครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นอะไร เหล็กนี่ก็ เหล็กนี่ก็ เหล็กเนี่ย เนี่ย ข้างนี้เหล็กมาจากกันนี่ นี่ นี่ ฮัลโหล เหล็กเก่าอะไรไม่รู้ครับ หยิบไปมีดเก่าหรือเปล่าไม่รู้ครับ ยังไม่รู้ว่ามีดเก่าหรือเปล่าครับ เอาจับไปครับ ชิ้นที่ 3 ครับ มาเอาครับ ดูครับ ตอนนี้เจออีกหนึ่งหลุมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร อยู่นะครับ ใต้เนี่ยนะครับ อยู่ใต้นี่แหละ ตรงนี้ไม่รู้เป็นอะไรครับ เป็นทองคำหรือเปล่า ครับ ทีมงานกำลังขุด ยังไม่ถึงครับ น่าจะรู้ว่ามันหลุดออกไปแล้วนะครับ ต้องใช้จอบแล้วครับตอนนี้ ออกกันนะครับ ประมาณนี้แหละ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับ ให้ทีมงานขุดครับ จะเป็นแมงมันหรือเปล่าครับ โอ้โห ดินแข็งมากครับ โอ้ย นี่เส้นลวดนี่หรือเปล่าครับ เอาตัวลง ลง ลง นะครับ ร้อนมากครับ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับ ทีมงานก็ต้องไปพักแล้ว ผมว่ามันร้อนมากนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ ฝังกลบให้เขาก่อนนะครับ เพราะว่า เกรงใจเขานะครับ ถ้าเจอพวก ไอ้แก้วเหล็กอะไรที่ไม่ดีก็จะเก็บออกให้นะครับ ร้อนมากครับวันนี้ ดูดิครับโอ้โหร้อนมาก วันนี้น่าจะได้สักครึ่งทางนะครับ เดี๋ยว มีโอกาสก็จะมาใหม่นะครับ วันนี้โอ้โหวันนี้ นี่ครับดูครับบรรยากาศ รู้สึกว่าจะฝุ่นเยอะ ร้อนแล้วครับเดี๋ยวได้อะไรเดี๋ยวไปดูติดตามท้ายๆคลิปครับ
ไปบ่ เหล็กกระบอก
เอาตัวนั้นมาแล้ว เอาโซ่มา อะไรครับอะไรครับท่านเปิดเลี้ยง เจอเลยเหรอ อะไรจะไวปานั่น ไหนวะ โอ้อันนี้กัน ฮะ เนี่ย เนี่ย มาดิ คือเลยอะ
ขาวๆหน่อยขาวๆหน่อย
นี่
ฮะ
เฮ้ยยังวะ ยังวะ
โอ้โหนั่นเหรอ
คือยังวะ
เป็นหินก็คล้ายๆหินเนาะ จำเหรอ เอาเก็บไว้ให้ก่อนกัน
เงินปะ เงินเนี่ย เงิน
นั่นเหรอ
เงินกันนี่ถ้ามาเงินกับตะกัวนะแน่นอนเลยนี่ นักด้วยอ่ะ
ตะกัวมันจะจี
เงินก็วะเนี่ยเงินเก่าก็
ตะกัวมันจะจี
กลัวก็ฮะ
ตะกัวมันจะจีตะกัวขาวจะเลอะ
เฮ้ยแปลเคยเงินก็วะเก็บไปแล้วเฮ้ยเราเจออะไรไม่รู้ถ่ายกัน โอ้เจออะไรไม่รู้นะครับตอนนี้ นี่นะครับไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจเดี๋ยวเก็บไป ล้างก่อนครับ
ยังบัด
เดี๋ยวเก็บไปล้างก่อนครับ ต่ออีกสักนิดหนึ่งครับ
ยังมา
ค่าประมาณ20เอาละครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับเดี๋ยวต้องดูก่อน เฮ้ยพระหรือเปล่าวะ ไม่ได้เปิด ชิ้นต่อไปครับ อะไรไม่รู้ครับถ่าย ก่อนครับชิ้นต่อไป
Thank you เอาแล้วมันต้องหลุมเนี่ย ผมนี่ป้ามาว่ะ ตีนขี้มัน
เดี๋ยวผมนั่นเลย รู้อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวดูก่อน
นั่นน่ะ จำหรอ นี่
เนี่ย โอ้ยยังมีนี่อยู่ เฮ้ยอันนี้ก็ เอานั่นมาแล้ว ไอ้นี่เลยเนี่ย
นี่
ไหนวะ นี่ก็
บ่ ยังบ่
ยังไม่รู้หรือเปล่าเฮ้ยนั่นก็อย่างนี้ เนี่ย เอาละครับชิ้นนี้มีดดาบเก่า โอ้โหอะไรไม่รู้ครับ อะไรไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ
แถวๆเนี่ยมันได้เล็กนักนะ
เล็กอะไรไม่รู้เนาะ
พี่
ข้ามไปเลยเฮ้ย